สวัสดีครับ สวัสดีครับธงชัย ชาแนลครับผมธงชัย ชาแนล นะครับผม นะครับมื้อนี้สิพามาเบิงนะครับ ผักสาบนะครับ ผมปลูกผักสาบสองต้นนะครับ มาเบิงกันเลยครับ นี่ครับผมผักสาบนะครับ ผักสาบป่านะครับ ผักสาบป่านะครับ เป็นผักหายากชนิดหนึ่งครับ นะครับ สามารถเอายอดกับหน่วยนะครับยอดกับหน่วย นะครับ มาลวกนะครับ ลวกหรือว่ากินสด นะครับ สุดยอดผักครับหายากครับผักสาบหรือผักอีนูน นะครับ ผักสาบหรือผักอีนูนนะครับ ครับ อันนี้คือต้นแรกครับ อันนี้คือต้นที่สองครับกำลังปรุงครับ นี่ครับผักสาบผักอีนูนนะครับ นะครับ ผู้ใดมีก็ลองนะครับ ทักทายหรือลองทายมาให้เบิ่งเลยนะครับเด้อนะครับ ผักสาบนะครับ ครับ มีสรรพคุณทางยาผมนะครับ นะครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ